สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเครื่องบินบังคับทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ พอดีทราบข่าวจากเพจของคนข่าวพนัสนิคมนะครับ เขาโพสต์ไว้ว่าวันนี้เนี่ยจะมีเทศกาลวันไหว้พระจันทร์นะครับของคนไทยเชื้อสายจีนในอำเภอพนัสนิคมนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมขอเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มาแล้วก็อยากจะมาแต่ไม่ได้มานะครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันเลยครับ
วันนี้ดาราของเรามานะจ๊ะกบหนูหนัง หรือจะเป็นจิ้งหรีดขาวเทวัน
สวัสดีครับป้าครับ อันนี้เป็นบ้านของป้าคนนี้นะครับ เขาให้เราไหว้เจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ
คือจะบอกว่าผมประทับใจป้าคนเมื่อกี้นี้มากเลยอะตอนที่เราเดินผ่านหน้าบ้านเขาเนี่ยเขาเรียกเรานะครับ ให้ไปกราบเจ้าแม่กวนอิมหน้าบ้านเขานะครับ เขาก็จุดธูปจุดอะไรให้เราเสร็จสรรพทำทุกอย่างให้เราหมดเลยนะครับ อันเนี้ยเป็นสัมผัสแรกของการมาที่นี่เลย น่ารักจริงๆนะครับ ขอบคุณป้ามากๆเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ
เดินเข้ามาดูในงานกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ
ในงานนะครับก็จะมีของกินค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมไทย ขนมโบราณนะครับ หรือว่าร้านดังจากที่ต่างๆนะครับ บางร้านก็มาจากบางแสนบ้างจากศรีราชาบ้างนะครับ บางร้านก็มาจากต่างจังหวัดนะครับ ส่วนร้านเด็ดร้านดังของอำเภอพนัสนิคมเองนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ คนแน่นเหมือนเดิมครับ ผมตลาดพนัสก็อย่างที่ทราบครับ ของอร่อยเพียบ ส่วนบนถนนก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากศาลเจ้านะครับเขาก็จะเดินทำพิธีกันบนถนนเลยนะครับ ใครเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็ได้เจิมกันทุกคนรับสิ่งดีๆกันไปนะครับ อ้อลืมบอกว่าพื้นที่จัดงานนะครับ ยาวเป็นกิโลเลยนะครับ การถ่ายคลิปก็ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้คนเยอะจริงๆนะครับ พอเราเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นโต๊ะตั้งสำหรับบูชาเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ไหว้พระจันทร์ในคืนนี้นะครับ ก็จะมีของมงคลต่างๆนะครับ เจ้าของบ้านนะครับเขาก็จะแต่งชุดกี่เพ้าจัดเต็มกันเลยนะครับ สวยๆทุกคนเลยครับ
เดินเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตรงกลางกัน ขบวนเริ่มมาแล้วนะฮะ คนเยอะมากครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวให้ดูข้างบน
มาออกมาลูก
เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าต่อนะครับ คนเริ่มแน่นแล้วนะครับตอนนี้ เทศกาลไหว้พระจันทร์นี่มีทุกปีใช่ไหม
ใช่ปีเดียวมีแค่ครั้งเดียว
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งแล้วก็มีวันเดียวก็คือแบบนี้คืนแบบนี้เลย
ใช่เป็นวันตรงชิวเจียของประเทศจีนแต่ว่าคนพนัสอะมีเชื้อสายจีนเยอะก็เลยต้องจัด
อ๋อประมาณนั้น เยาวราชเขาจัดไหม
จัด
เยาวราชก็เหมือนที่นี่เลยว่างั้นเถอะ
ภาคใต้ก็จัดสงขลาอะไรอย่างเงี้ยจีนเยอะไง
อ๋อคนไทยเชื้อสายจีนเขาก็จะจัดงานไหว้พระจันทร์แบบนี้เหมือนกัน
ใช่ก็คือเป็นการขอพรพระจันทร์เพราะว่าวันไหว้พระจันทร์อะมีตำนาน ตำนานก็คือ สมัยก่อนอ่ะ คนจีนอ่ะเขาคิดว่าดวงอาทิตย์มี10ดวง
อ่า
แต่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาเก่งมากเลยเขาก็ยิงดวงอาทิตย์ใช้ธนูยิงให้เหลือแค่ดวงเดียว
อันนี้เป็นเรื่องเล่าใช่ไหมไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม
อันนี้เป็นเรื่องจริงของจีนเลย
เป็นเรื่องเล่าของจีน
เรื่องเล่าของจีนเพราะว่ามันเป็นตำนานเป็นตำนาน
ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงอะเพราะว่าวันนี้มีดวงเดียว
แล้วปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขาก็ได้แต่งงานกับผู้หญิงคนนึง แล้ว เขาก็มีเจ้าแม่องค์นึงเนี่ยให้ของวิเศษ กับผู้ชายกับผู้หญิงคนนี้ก็คือเป็นยาอายุวัฒนะ แต่ผู้ชายไม่กล้ากินก็เลยให้แม่นางที่เป็นภรรยาของตัวเองชื่อฉางเอ๋อกิน ปรากฏว่าฉางเอ๋อก็เก็บยาไว้แต่มีโจรมาขโมยยา ถ้ากินเม็ดเดียวจะเป็นอมตะ แต่ถ้ากิน2เม็ด
อ่า
ก็จะตายโดยทันทีแล้วก็จะกลายไปเป็นเทวดานางฟ้า ปรากฏว่าฉางเอ๋อกินกี่เม็ดให้ทาย
เม็ดเดียว
ไม่ใช่กิน2เม็ด
แล้วเป็นไง
กิน2 เม็ดก็เลย ได้ตายไปแล้วก็ลอยขึ้นไปบนสวรรค์แต่เขาก็ขอพรว่าเขาอยากอยู่ใกล้โลกมากที่สุด แต่เจ้าแม่บนสวรรค์บอกว่า สิ่งที่ใกล้โลกมากที่สุดคือดวงจันทร์เขาก็เลยได้ขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์เพราะว่าเขาอยากจะมองลงมาเห็นคนที่เขารักเพราะเขาตายแบบไม่รู้ตัว
อ่า
ก็เลยขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์ทีนี้ ผู้ชายคนนี้ก็คิดถึงภรรยาตัวเองมากเลย ก็เลยมองไปบนดวงจันทร์ปรากฏว่าเห็นเงาผู้หญิงอยู่บนดวงจันทร์พร้อมกับกระต่ายเพราะว่าดวงจันทร์ไม่มีอะไรเลย แต่เห็นเป็นเงาผู้หญิงก็คือภรรยาตัวเอง
อ่า
คนจีนก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้เหงาเศร้าสร้อยมากเลย
อ่า
วันที่พระจันทร์เต็มดวงเนี่ยเขาก็เลยทำพิธี เอาขนมไหว้พระจันทร์ที่แม่นางฉางเอ๋อชอบ พอเสร็จแล้วแม่นางฉางเอ๋อเนี่ยมองเห็นลงมาเนี่ยก็คือทุกวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน 8ตรงกับวันจงชิวเจียเนี่ยก็คือจะต้องไหว้พระจันทร์เพื่อระลึกถึง สิ่งดีๆ ที่แม่นางได้ทำไว้
อ่า
แล้วก็ ปรากฏว่าเขาก็ทำสืบต่อกันมาโดยการตั้งโต๊ะโดยมีขนมไหว้พระจันทร์มีผลไม้มงคล มีดอกไม้เพื่อเป็นการขอพรพระจันทร์ที่เป็นสิ่งที่สวยงาม แล้วก็เป็นการรวมตัว คนประเทศจีนอ่ะคือเขาจะรักครอบครัวใช่ไหมเขาก็รวมตัวกันเพื่อ
อ่า
ให้ได้อยู่ร่วมกันในวันไหว้พระจันทร์ ความสำคัญอันดับ2รองจากวันตรุษจีน
อ๋อเท่ากับว่าวันไหว้พระจันทร์ก็คือวันสำคัญวันหนึ่งที่รองจากวัน
วันตรุษจ
ตรุษจีนีปีใหม่ของจีน
น ใช่ก็คือไหว้พระจันทร์นี่แหละ
อ๋อ มังกรอยู่นี่ มังกรเงินกับมังกรทองนะครับ
เราไม่มี
นี่ เดี๋ยวพามาดู
เวลากำหนดนะเวลากำหนดไม่มีนะกินไปเรื่อยๆนะแต่ใครกินหมดก่อนก็
การแข่งขันกินขนมไหว้พระจันทร์ครับนี่ดู
ยกมือนะ
เอากรรมการปิดตาคนป้อนครับ
ก็พูดไปว่า กรรมการปิดตาคนป้อน เอาอันนี้เป็นเทคนิคนะเทคนิคครับหักไว้ก่อนแล้วเราให้นะฮะ ได้หมดนะฮะกติกาเราไม่ถือ
เสร็จแล้วคุยกันให้ดีครับ
จะหักไว้ก่อนหรือจะทำอะไรไว้ก่อนแต่ของก็อยู่ในจานหมด
ว่าจะเอา จะกินน้ำหรือจะกินขนมนะครับ
ของก็อยู่ในจานนะฮะ เราไม่ว่านะฮะเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะใครจะหักเป็นชิ้นๆไว้วางไว้ก่อนก็ได้นะฮะเราไม่ว่านะครับ
แล้วแต่เทคนิค
หรือใครจะใส่ทีละชิ้นในปากเลย3 ที 3 ชิ้นจบก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับ เราถือว่าเป็นเทคนิคแต่ละคนนะครับ
การทายโจ๊กนี่ก็เป็นหนึ่งในคำขวัญของอำเภอพนัสนิคมนะครับ ก็จะเป็นคำปริศนาแล้วก็ภาพปริศนาให้ทายนะครับ
พระพนัสบดีคู่บ้านจักสานคู่เมืองรู้เรื่องบุญกลางบ้านตำนานเมืองพระรถเมลีศักดิ์ศรีเมืองสะอาดเก่งกาจไทยโจ๊ก
เอาให้ใคร กระเดิมได้ไหน
เจ้าภาพ3901ค่ะ มีแก้วน้ำแล้วก็มีใจเดียวน้ำหนึ่งใจเดียว มีน้ำหนึ่งแก้วแล้วก็ใจดวงเดียวรวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว
หมายถึง
หมายถึงความสามัคคีค่ะ
ที่นั่งอยู่ตรงนี้แหละ
<laughs> มีคนทายถูกนะฮะ นี่แหละเขาเรียกว่าทายโจ๊กนะครับ คุณลองทายดูแล้วกันมันคืออะไรนี่ครับ จริงๆคือผมอยากถ่ายให้ดูนะข้างๆนะครับแต่ว่ามันถ่ายไม่ได้คุณดูดิ คงได้เห็นแต่คนอย่างเดียวนะฮะวันนี้ ตอนนี้เริ่มเดินไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับเพราะว่าคนเยอะมากนะฮะ
จะนับ1 ถึง 3นะครับ เรานับ
อาจารย์ให้เสียงเราปูและองค์ท่านตัวเกียรติตูมือพร้อมกันใช้คำว่าไหว้พระจันทร์ นะครับ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อะไรนะ นี่เราเดินเข้ามาประมาณ เป็นกิโลยังเนี่ย
เป็นกิโลแล้วแหละเนาะ
ถึงอ่ะ
ถึงถ้าจากตรงที่จอดรถนะ
โอ้โห
ก็บอกแล้วว่าสงสาร กว่าจะถึงทำไป
เรียบร้อยครับผมฝนตกครับ หาที่อยู่ก่อน ดูคนแตกฮือเลย โอ้โห ตอนมีคนไม่ได้ถ่ายนะฮะมาถ่ายตอนฝนตกนะครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมวันนี้ฝนตกนะฮะ แล้วก็เริ่มตกหนักเรื่อยๆแล้วด้วยนะครับ น่าเสียดายจัง ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆเองนะครับ
ฝนตกจนได้นะครับแล้วก็ตกมา2รอบติดเลยนะครับแล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับตอนนี้ก็เพิ่งจะ3 ทุ่มกว่าๆเองนะครับคนก็เพิ่งจะทยอยเข้ามาคนเริ่มจะพีคกันตอนนี้แล้วก็ร้านค้าบางร้านเนี่ยยังขายของได้ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำนะครับก็ต้องแพ้ฝนไปนะครับวันนี้ก็ขอฝากเทศกาลดีๆของอำเภอพนัสนิคมไว้ด้วยนะครับก็เป็นงานเทศกาลวันไหว้พระจันทร์นะครับ1ปีจะมี1ครั้งเท่านั้นนะครับวันนี้ก็ได้เห็นบรรยากาศเห็นประเพณีของชาวไทยเชื้อสายจีนในอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีกันไปแล้วนะครับคนไทยเชื้อสายจีนที่นี่เขาก็สืบทอดประเพณีกันมาแบบนี้เป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ ยังไงถ้าใครมีโอกาสได้ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลหรือว่าไม่มีเทศกาลนะครับก็จะบอกว่าที่นี่เนี่ยยังมีของกินอร่อยๆอีกเยอะนะครับในตลาดพนัสนิคมนะครับวันนี้วันไหว้พระจันทร์นะครับก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกๆท่านเช่นกันนะครับขอให้สิ่งดีๆคุ้มครองครับผมขอฝากเทศกาลดีๆไว้ให้ทุกคนได้รับรู้เผื่อวันไหนมีโอกาสจะได้มาเที่ยวกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ รักษาสุขภาพด้วยครับ สวัสดีครับ